น้องเมตตามาเข้าบ้านแล้วนะคะ ต้องพาพี่ใหญ่พามาเข้าบ้านด้วยนะคะ เออเข้าบ้านนะลูกเฮงๆนะลูกขอให้มีอยู่มีความสุขนะลูกนะ มาอยู่บ้านนี่ขอให้มีความสุขนะลูกนะพ่อเขาเอาซ่อนไว้เขาเก็บเอาไว้ โอ้เขาฉลาดจังเลย
อ่าเอาเมตตาเมตตา
โอ้ นี่อ่ะเอาไปเลยลูกอ่าโออ่ะอ่ะ เอาเมตตา นี่เป็นพิธีของโบราณนะคะ วันนี้ขึ้นบ้านของน้องเมตตาก็ ทำขวัญนะคะ เรียกขวัญ
เมตตาเอาตัวเดียวตัวมอเราช่วยในนั้นน่ะ เอาแต่เจมอาหารเจมมรดาอาจารย์กินกินใหญ่ กินกาดา อ่าเด้อ เลยพวกเราในแค่เร็ว
อันนั้นตกเลิกมังกร
โอ้ยน้องเขาเอ้ยเนี่ย ยายเป็นคนมีลมดี
เ
เงินเงินเงิน ลูกเต่า
โอ้ดัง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 
เลย
จริงจริง
เตียยืนฮะตัวเดียว เออเนี่ย เตียตีเออ ครัวตีทำทำทำเนี่ยเออ โอ้ยเนี่ยไม่แล้ว เน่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 ฮะ เด้เด้เด้ เออเนี่ยจะดูตัวมองเลยเนี่ย ตอบนะเนี่ย
เอาแน่เขาในดองคนละ เนาะ
โอ้ยทำเออเดี๋ยวนี้
เทเท
เอาเงี้ยน้อมดิมันเจ้าวัวลากออกขาย
มาแล้วค่ะ น้องเมตตามาเข้าบ้านแล้วค่ะ เอาเข้าเลยเอาเข้าบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง โอเค น้องเมตตามาเข้าบ้านแล้วนะคะ ต้องพาพี่ใหญ่พามาเข้าบ้านด้วยนะคะ เออเข้าบ้านนะลูกเฮงๆนะลูกขอให้อยู่มีความสุขนะลูกนะ มาอยู่บ้านนี่ขอให้มีความสุขนะลูกนะ ขอให้ปลอดภัยมีความสุขนะลูกเด้อ ขอให้หนูอยู่แบบมีความสุขนะลูกนะเมตตานะ พุ่มไหนก็ได้มัดก่อนมัดก่อน วันนี้มีความสุขมากนะลูกนะ เก่งมากในบ้านน้องเมตตานะคะ อ่ะ อ่ะ พี่พายเอาแตงโมที่อยู่ตรงนั้นมาหน่อยว่ะ
อ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
<laughs> กินอะไรกล้วยยังอยู่ตรงตรงงาอยู่เลยติดงา เอ๊ะพ่อเขาเอาซ่อนไว้เขาเก็บเอาไว้ โอ้เขาฉลาดจังเลย
อ่าเอาเมตตาเมตตา
โอ้
เมตตา
เนี่ยอ่ะเอาไปเลยลูกอ่ะโอ้อ่ะอ่ะ อ่ะไม่ตามไม่ตาม น้องเมตตาบ้านน้องเมตตาวันนี้มาขึ้นบ้านน้องเมตตา
ตากับพ่อเมตตาเหมือนกันเหรอเนี่ย
อ่ะคนละพวงอ่ะน้องเมตตา อ่ะ
อืม
อ่ะคนละพวงคนละพวงอยู่บ้านน้องเมตตาวันนี้ขอให้กินเหลือล้นนะลูกนะ
อืม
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 อืม โอ้โห จาบืนโอ้ไหม ดูนี่เขารู้จักซ่อนไว้ฉลาดมากเลย
จ่าบุญก็
ก็ซ่อนไว้
รวมเลยจ่าบุญก็
เนี่ยขอให้หนูอยู่มีความสุขมากๆนะลูกนะ
โอ้เจ้าว่าบอกคุณจ่าต้น
วันนี้พาพี่ใหญ่ก็พาเดินมาเพราะนางไม่เคยอ่าเดินมาที่บ้านนี้เลยค่ะ ครั้งแรกเลยวันนี้ให้พี่ใหญ่พามาอยู่บ้าน ค่ะ เออ
ฮะ เดี๋ยวตอนเย็นก็เอาไป
นี่ไงฮะคอยอยู่เนี่ย
ไปไม่ได้โบ
ไม่รู้แล้วแต่เลยเอาแบบสบายๆช้างก็เดินกลับปลอดภัย
เอาแบบบางนั้นตอนเย็นก็ได้เอาแบบไหน สักพักหนึ่งก็ค่อยกลับได้
นะโอ้ยพี่ใหญ่พามาเที่ยว พามาพี่ใหญ่พี่ใหญ่งาใหญ่พาน้องมาอยู่บ้านมาอยู่บ้านใหญ่นะคะ มาอยู่บ้านใหม่ของน้องเมตตาพี่ใหญ่ชื่ออะไรคะ เนาะพี่ทองคำพี่ทองคำพาน้องเมตตามาอยู่บ้านใหม่นะคะ โอ้เอาอีกเอาอีก พ่อเอากล้วยให้กินหน่อย นี่ นี่หมดแล้วคนเนี้ยกินเก่ง โอ้อยู่บ้านใหม่นะคะ วันนี้น้องเมตตามีบ้านใหม่ที่สวยงามนะคะ โอ้
เนี่ยบอกเลยว่าจะเล่น
อืม อืม บ้านใหม่ของน้องเมตตา
ใส่เลย เดี๋ยวไปทางน่องเลย
พี่ทองคำพามาอยู่ด้วย พี่ทองคำพาน้องมาส่งบ้าน <laughs> วันนี้เป็นวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องเมตตานะคะ สวยงามไหมคะ นี่อันนี้หนึ่งเดือนกว่านะคะ กว่าจะเสร็จ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จดีสักเท่าไหร่ น้องเมตตาฉลาดนะ ฉลาดเหมือนพี่ทองคำนะลูก โอ้ยลุงจะจ่าโดน เพราะว่าถ้าพ่อไม่พาเอาตัวใหญ่มา มันดึงตัวนี้มันวิ่งเห็นไหมที่ก็เดินมา มันวิ่งตะเลิดตะเปิงหมดเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเอาแสนคูณมาด้วยมัน มันยิ่งจะไปกันใหญ่เลยอ่ะ ดึงใครไม่อยู่อ่ะ
อืม
วิ่งซนไหมเมื่อกี้เดินมา วิ่งตะเปิดตะเปิงเลยใช่ไหม <laughs> สุดยอด
เอานี่แหละพี่กิ๊ก
ฮะ
ไปนี่เลย
เอาไว้นี่เลย เอาไว้นี่แบบไหน
แล้วมาฝึกเรามาฝึกที่นี่เลย
แล้วใครจะดู
กับผมผมนี่แหละมาดู
<laughs> จริงเหรอ
อะไรนะ
เพราะว่าเขาบอกแล้วเขามาคืนเหมือนเดิม
บอก เอาไว้นี่เลย อุ้ยเขาบอกว่าเอาไว้นี่เลย
ก็แล้วแต่แล้วให้เขาให้มะจะมาดู
เวลาเออเวลาเราฝึกฝึกได้แล้วก็เดินไปเดินมา
เออน่ะเดี๋ยวไปเดินมาเออ
อืม
ก็ดีเหมือนกัน
เอาไว้ไปฝึกข้างหลัง
อืม
อืม
แต่ว่าที่บ้านมันก็เดินได้อยู่
อืม
นี่ก็เดินได้เหมือนกัน
อืม อืม เอาแล้วใครจะให้อาหารเช้าเที่ยงเย็นล่ะถ้าพี่ไม่อยู่
เอาก็ผมดิพี่
ก็เขาแหละเขา
ผมมาอยู่
ว่า
รับผิดชอบอืม
มาใช่ไหมเดี๋ยวอัดคลิปก่อน ไม่ทิ้งนะ
ไม่ทิ้งผมไม่ทิ้งหรอกผมมาเติมน้ำมันทุกวันนี่
ทิ้งทำไมเขาเขาเป็นมะ
ก็มา
มากใหญ่มาก
ยังไม่กินยังไม่ เดี๋ยวไม่แรงพาวัยรุ่นมาทุกคน
อืม
คุณมาเล่น
จ้าจ้า เลยใช่ไหม
โอ้นี่นะนี่เลยมันต้องเอาไปหรอก ให้เป็นเพื่อนอยู่นี่
<laughs>
โอ้ช้างใหญ่ไปทำไมไม่ให้มะเขาดูก่อนไม่ใช่มันจะดิ้นหรอก
ไหนคะ นั่นแหละ
ถ้าช้างใหญ่ออกไปแล้วไม่ใช่มันจะดิ้นหรอกมันไม่มีเพื่อนนะ
ก็ นั่นแหละว่านั่น
ออกมาเลย
ลองลองดู
ถ้ามันดิ้นมาอะไรจะออก
เดี๋ยวจะให้ลุงเลยมาใหม่
เออ
ถ้าดินก็ให้ลุงมาใหม่เด้อ
ได้มาไหมล่ะ
เอาคุณมาดีกว่า
ผมจะไปเชียงของ
โอ้
เพราะว่ามันไม่เป็นไรแต่กลัวมันเข้านี่แล้ว
อันนี้ชื่ออะไรนะลืมนะ
ที่ทองคำ
ทองคำเนี่ยดังใช่ไหมคนเนี้ยดัง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ก็พอดังยุดูฉลาดมากเลย
โอ้ยโอ้ย เอาเอามามัดไว้เสานี้จะดีไหม
ครับ
เอาเอาไว้เสานี้
ครับจะเอาให้เดี๋ยว
แล้วให้ช้างออกก่อน
มาโอเค
เอาเอาเอาไปมัดเลยช้างใหญ่อยู่มัดได้ถ้าช้างใหญ่ไปแล้วมัดไม่ได้หรอก
เออ
โอ
เออนั่นแหละมาเนี่ย้
ดิ้นมันดิ้นแล้วไม่ได้กิน
อืม
ตอนนี้มันยังอาศัยตัวใหญ่อยู่
โอ้
มันยังพึ่ง
โอ้น่ารักจังเลยลูกมาอยู่บ้านใหม่ขอให้มีความสุขมากๆนะลูกนะ
นี่ปัญหาเราเดิน
นี่ไม่กล้าแย่งช้างไม่ไม่ยากไม่กล้าแย่งกล้วยช้างตัวใหญ่เลย
เล่นโอ่งเล่นอะไรต้นไม้
ปกติเขาเขาจะแย่ง
นั่นแหละว่านะเดี๋ยวมันก็เล่นเลย
มาไว้นี่แหละครับ มาไว้นี่แหละผมอ่ะ
ฮะ
มันเล่นต้นไม้นะ
บอก
ครับ
กลัวกลัวมันกระโดดนู่นนะ
เออไม่ออกหรอก
ดูออกเลย
บอกไว้นี่นะไว้นี่นะ
มันกระโดดด้วยด้วยด้วยได้ด้วยเหรอ
คำว่ามันออกเลยแหละ
ฮะ
ออกไหมคะ
นั่นแหละกลัวมันกระโดดออกอ่ะ
มันต่ำไปใช่ไหมคะ
เหยียบขึ้นเลยแหละใช้ปอกมันไป
โอ้
เอาตรงนั้นแหละมันเล่นเล่นเดี๋ยวค่อยเอาออกก็ได้
ยัง
ต้นไม้
ไม่ใช้ปอกมัน
บอกกำลังเล่น
แสดงว่าต้องออกขึ้นอีกพ่อ
อืม
ออกขึ้นอีก ก็เดี๋ยวกระโดดลงกระโดดออกอ่ะ
ถ้ามันอย่างนี้ถ้าช้างมันรู้ความมันไม่เป็นไรดู
อ๋อยังไม่รู้ อืม
เจ้าโดดแน่นอนครับ
เติมน้ำมันให้มุงก็เท
ก็มา
ห้าร้อย ยังไม่มี ยืมให้พี่เอาเอามา เอามาเนี่ยมานะเนี่ย
ไม่รู้ว่า
มาเอาเลย
มาเนี่ย
มาหนา
ม่วงมาเอาเลย
มองมามองไปเท่า
เนี่ย
อ่ะ
มานี่มานี่มานี่
มาใส่ปอกบ้างสิหน่อย แม่บอก
นี่
อ่ะ อันนี้มาส่งมาส่งน้อง
เก็บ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 อ่ะ
เก็บเป็นไหม
เก็บเก็บเป็นไหม
อ่าเป็นครับ
โอ
โอ้เขาเก็บ
้
เขาเก็บบ่อยแล้ว
เออนั่น
<laughs>
โอเคโอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากมากเด้อพี่ทองค
สวัสดี
ถ้ามันยังไงถ้ามันมีตัวไฟก็บอกเลยถ้าว่าง
ำ จ้า
มาจูงให้
ครับ
ได้ได้จ้าได้จ้าได้จ้า
โอ้ได้ตัวพึ่งแล้ว
เออได้ตัวพึ่งละมีที่พึ่งละได้พี่ทองคำมา ตัวใหญ่มากพี่ทองคำ
มาตรงนี้ใหญ่จริงๆนะถึงเรียกว่าใหญ่เลยนะ ไอตัวของเราเล็กไปหมดเลย
<laughs> อืม
มันอยู่คนเดียวเขานิสัยดีจะตาย
อืมนิสัยดี
ไปประจับอ่ะไปใส่
ตัวอยู่ตัวอยู่ขามันดีด้วยนะ
อืม
นี่
นี่ เอาเอาเก็บยาออกออกก่อน
<laughs> มาเป็นแผนกเก็บหญ้าก่อนแล้วพี่เนกละ
ก็กลัวมันเหยียบทิ้งเอาเอาให้มันทีละนิด
เออเอา
เข้าไปข้างในที่
เอาไว้ฝั่งนู้นไว้ฝั่งนู้นพี่เนกไว้เสาทางนู้นอ่ะขอบคุณนะคะพี่ทองคำ เลี้ยงนะคะ ให้อุดมสมบูรณ์นะคะ มีแกงไก่แกงหน่อไม้แล้วก็ขนมจีนค่ะ แม่ตาก็อยู่ตรงนู้นละ คุณตาเหรอคะ ทำหน้าที่ควานช้างค่ะตอนนี้ทำหน้าที่เก็บขี้ช้างค่ะ นั่งนี่เลยลูกนั่งเลยนั่งเลย นี่ คุณตา อืม สอนไหมนะคะคุณตาจะได้ทำทุกวันนะคะ คุณตาจะได้ทำทุกวันนะคะคุณตา <laughs>